ค่ะสวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วอีกครั้งนะคะใน Opportunity Day ของบริษัทนะคะ ประจำไตรมาส 1 ปี 2568 สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารนะคะคุณบุษบงพันธ์สวัสดิ์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสายงานบัญชีและการเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางบริษัท I&I กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะคะก็ได้เตรียมข้อมูลของตัว Performance ของไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะรวมถึงทิศทางการดำเนินงานนะคะรวมถึงในช่วงท้ายนะคะจะเป็นการตอบคำถามสำหรับนักลงทุนท่านใดที่มีข้อสอบถามนะคะสามารถส่งคำถามเข้ามาในแนวของตลาดหลักทรัพย์ได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนแรกนะคะขออนุญาต wrap up ตัว Company Overview สักเล็กน้อยนะคะ Company Overview เริ่มต้นจากตัวโครงสร้างของบริษัทนะคะโครงสร้างของบริษัทยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากไตรมาส 1นะคะโดยหากเทียบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเรื่องเดียวนะคะคือเรื่องของส่วนการลงทุนในบริษัท Lansing Business System นะคะซึ่งมีการลดสัดส่วนการลงทุนเนี่ยตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็ลดสัดส่วนการลงทุนจากเดิมนะคะ 51% นะคะคงอยู่ 29% ค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นตัวของ Performance สำหรับไตรมาส 2 ที่ผ่านมาขออนุญาตเรียนเชิญคุณบุษบงค่ะ
ค่ะขอเริ่มต้นที่ตัวรายได้รวมก่อนนะคะสำหรับครึ่งปีแรก 2025 นะคะรายได้รวมจะอยู่ที่ 392 ล้านบาทซึ่งใน 392 ล้านบาทนะคะ 74% จะเป็นรายได้จาก Recurring Income นะคะในขณะที่ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกของปี 2024 ที่มีรายได้อยู่ที่ 527 ล้านมีสัดส่วนของตัว Recurring Income อยู่ที่ 73% นะคะก็จะพบว่ารายได้ drop ลงมา 26% แต่ว่าทั้งนี้นะคะจริงๆแล้วในตัวงบการเงินที่โชว์ตัวเลขอยู่อะค่ะถ้าเราลองถอดรายได้ที่มาจากบริษัท Lansing นะคะจะพบว่าในครึ่งปีแรก 2025 รายได้รวมทั้งกลุ่มจะอยู่ที่ 338 ล้านในขณะที่เราถอดตัวเลขของ Lansing ออกเช่นเดียวกันนะคะในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2024 จะพบว่ารายได้อยู่ที่ 477 ล้านก็จะพบว่าจริงๆสัดส่วนรายได้ของเราลดลงเพียงแค่ 10% เท่านั้นนะคะ โดยถ้ามาดูตัวเลขเป็นรายไตรมาสนะคะรายได้ใน Q2 2025 ค่ะจะอยู่ที่ 162 ล้านโดยที่เป็นสัดส่วนรายได้ Recurring Income นะคะอยู่ที่ 69% ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของตัวกำไรขั้นต้นค่ะกำไรขั้นต้นนะคะครึ่งปีแรก 2025 ค่ะจะอยู่ที่ 48 ล้านคิดเป็นตัวอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 12% นะคะโดยถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกของปี 2024 ค่ะตัวกำไรขั้นต้นจะอยู่ที่ 52 ล้านแล้วก็ตัวอัตรากำไรขั้นต้นจะอยู่ที่ 10% ซึ่งจะพบลงว่าลดลงมาประมาณ 5 ล้านหรือว่า 9% นะคะ แต่เช่นเดียวกันถ้าลองถอดตัวเลขที่มาจากทางบริษัท Lansing จะพบว่าอัตรากำไรขั้นต้นในครึ่งปีแรก 2025 จะอยู่ที่ 45 ล้านบาทโดยคิดเป็นอัตรากำไรขั้นต้นจะอยู่ที่ 13.6% ค่ะในขณะที่ครึ่งปีแรกปี 2024 ตัวอัตรากำไรขั้นต้นจะอยู่ที่ 28 ล้านแล้วก็คิดเป็นอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 7.5% ตรงนี้ก็พบว่าจริงๆอัตรากำไรขั้นต้นเรา improve ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะก็คือถ้าเป็นในแง่ตัวเงินก็คือเพิ่มขึ้นมา 17 ล้านแต่ว่าถ้าเป็นในแง่เปอร์เซ็นต์ก็บวกขึ้นมาเท่าตัวนึงค่ะ ส่วนอัตรากำไรขั้นต้นเฉพาะไตรมาสที่2นะคะปี 2025 ค่ะจะอยู่ที่ 12 ล้านคิดเป็นอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 7.4% ค่ะ ส่วนตัวขาดทุนสุทธินะคะโดยที่ตรงนี้เราไม่รวมในส่วนของรายการ One Time นะคะในช่วงครึ่งปีแรกปี 2025 ค่ะ IIG ขาดทุนไปอยู่ที่ 69 ล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็น Net Profit Margin ลบ 10% ค่ะในขณะที่ปีที่แล้วนะคะครึ่งปีแรก 2024 จะ ทุนอยู่ที่ 48 ล้านค่ะแล้วก็ในส่วนของตัว Net Profit Margin คิดเป็นลบ 9.2% ตรงนี้ หน้านี้นะคะก็จะโชว์ในเรื่องของผลการดำเนินงานก็เปรียบเทียบกันเป็นรายไตรมาสนะคะจริงๆ ถึงแม้ว่าจะพบว่าในส่วนของตัวอัตรากำไรขั้นต้นกับอัตรากำไรสุทธิอาจจะลดลงเมื่อเทียบกับช่วง Q1 นะคะเนื่องจากต้องบอกว่าในช่วง Q2 เองค่ะในกลุ่มบริษัทเราก็ได้มีการปรับปรุงเรื่องของต้นทุนการทำงานโครงการต่างๆด้วยนะคะก็เลยอาจจะทำให้ตัว GP กับ NP ดู drop กว่า Q1 แต่ว่าทางนี้ถ้าเรามองภาพรวมทั้งครึ่งปีอะค่ะก็จะพบว่าในแง่ผลการดำเนินงานของเรา improve ขึ้นมาปี 2024 อย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะตัว GP ที่ติดลบตอนนี้ปี 2025 เราก็เป็นบวก ทีนี้ถ้ามาลงรายละเอียดในลักษณะของรายได้ ในแต่ละกลุ่มกิจการนะคะ ก็จะพบว่าขอไปโฟกัสที่รายได้ในส่วนของธุรกิจ CRM กับธุรกิจ ERP ซึ่งณปัจจุบันคงต้องถือว่าเป็นรายได้หลักของกลุ่ม IIG นะคะจะพบว่าเราก็ยังคง back on track ยังคง maintain การเติบโตของรายได้อยู่ถึงแม้ว่าถ้าดูในช่วงของเดือนแรกค่ะอาจจะพบว่ารายได้จากธุรกิจทั้ง CRM แล้วก็ ERP อาจจะ drop ลงไปกว่าปี 2024 อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าล้านแต่ว่าจริงๆเราคิดว่าถ้ามองในภาพ overall ทั้งปี 2025 ค่ะ บริษัทยังสามารถ recover ตัวรายได้กลับมาได้แล้วก็คงจะเป็นในโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะที่จะสามารถทำรายได้มาเพิ่มเติมเข้าสู่บริษัท หน้าถัดมานะคะก็โชว์ในเรื่องของสัดส่วนรายได้ระหว่างตัวที่เป็น recurring income นะคะกับตัวที่เป็น non recurring income เปรียบเทียบกันนะคะ6เดือนแรกระหว่าง 2025 กับ 6 เดือนแรกของปี 2024 ตัวเลขตรงนี้ยังคงรวม Lansing นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้รวมก็จะอย่างที่แจ้งไปในช่วงแรกแล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากให้โฟกัสก็คือในเรื่องของความเสี่ยงที่อาจจะมีรายได้เข้ามาไม่เพียงพอค่ะก็จะพบว่าจริงๆสัดส่วนรายได้เราที่มาจากรายได้ในการขายตัว Subscription ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ประจำยังคงเป็นสัดส่วนหลักของรายได้ของทั้งกลุ่มธุรกิจนะคะซึ่งยังคง maintain สัดส่วนได้ใกล้เคียงเดิมอยู่ที่ประมาณ 72-73% ซึ่งตรงนี้ก็มองว่าเป็นรายได้ที่ secure กับบริษัทนะคะส่วนของงาน implement ซึ่งถือว่าก็เป็นรายได้ non recurring ซึ่งตรงนี้ก็คือเราก็รอในช่วงครึ่งปีหลังที่คิดว่าการเติบโตของรายได้ในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงครึ่งปีแรกของ 2025 ค่ะ ต่อมานะคะถ้ามาดูในเรื่องของผล การดำเนินงานแยกเป็นตามแต่ละแหล่งรายได้โดยที่เริ่มจากตัวรายได้ที่มาจาก Software Subscription หรือว่าการขายตัว Subscription หรือว่า License ของทั้งกลุ่มนะคะจะพบว่าจริงๆ GP เราก็คือพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะตั้งแต่ปี 22 คือ GP เราเพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะแล้วก็ณปัจจุบันครึ่งปีแรกของ 2025 เนี่ย คือตัว GP ของรายได้ที่ถือเป็น recurring income อาจจะอยู่ที่ 16% ใกล้เคียงกับ 2024 โดยที่จริงๆบริษัทเราก็คือตั้งเป้าหมาย maintain GP ในส่วนของตัว recurring income เนี่ยให้ไม่ต่ำกว่าตามมาตรฐานที่ควรจะทำได้คือ 15% ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าบริษัทยังคงทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะ ส่วนรายได้ที่เกิดจากงาน service ก็เช่นเดียวกันจะพบว่าทั้ง ในแง่ตัวกำไรขั้นต้นนะคะก็ถือว่า improve ขึ้นอย่างมีสาระสำคัญเลยจะพบว่าตัว GP เราเนี่ย improve ขึ้นมาถึง 69% โดยเฉพาะถ้าเทียบกับปี 2024 ที่จะพบว่าในปี 2024 เนี่ย 6 เดือนแรกเนี่ยกำไรขั้นต้นของเรายังติดลบอยู่เลยที่ 7% นะคะซึ่งณปัจจุบันก็คือ GP เราดีขึ้นมากๆเลยเพิ่มขึ้นมาถึง10ล้านบาทแล้วก็คือก็ยังคงมองการพัฒนาในเรื่องของ GP ส่วนของงาน service ต่อไปที่จะต้องดีขึ้นในไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ของปีนี้ด้วยเช่นเดียว ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงตัว Goal แล้วก็ Outlook ใน2ไตรมาสถัดมารวมถึงในปี 2026 ด้วยจริงๆในเรื่องแรกของการเติบโตทางด้าน Financial นะคะณวันนี้คือเราก็ตั้งเป้าหมายหลักก็คงจะต้อง Turn around ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ส่วนที่2เรื่องตัวการขยายธุรกิจในแง่ของการ M&A หรือว่าการซื้อธุรกิจอะค่ะก็ต้องบอกว่ายังคงอยู่ใน pipeline ที่ทางผู้บริหารพิจารณาอยู่เพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทั้งเรื่องเศรษฐกิจ นะคะก็คงต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ดูเรื่องของความเสี่ยงให้มากขึ้นฉะนั้นในแต่ละดีลที่กำลังพิจารณาคงจะต้องใช้เวลามากขึ้น ส่วนที่ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ innovation ต่างๆก็คือเรายังคงให้ความสำคัญกับการที่จะ expand ตัว revenue ไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ไม่พึ่งพิงแต่แบบระบบที่เรายังคงทำให้ลูกค้าอยู่อย่างเดียวอย่างเรื่องของ AI หรือว่าแม้แต่ IIV ที่เป็นบริษัท joint venture ของเราเองอะค่ะก็จะพบว่ารายได้ปีนี้ improve ค่อนข้างมากแล้วก็มีจำนวนการใช้งานเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ยังคงคิดว่ายังสามารถที่จะต่อยอดด้าน AI ในด้านต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นด้านของ ESG อย่างที่คุณสมชัยเคยเรียนไปเองก็ตามหรือว่าด้าน Health Tech ก็ยังอยู่ใน pipeline ที่ทาง IIG โฟกัสอยู่ และส่วนสุดท้ายก็จริงๆจะพบว่าเป็นส่วนที่เรา improve ได้ดีที่สุดเลยในเรื่องทั้งหมดเนื่องจากก็จะสะท้อนภาพมาจากงบการเงินด้วยว่า GP เราดีขึ้นในเรื่องของการบริหารงานที่ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งต้องมาจากทั้งสองส่วนด้วยกันเลยก็คือหนึ่งก็คือหารายได้เพิ่มในขณะที่ตัวต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายของเราเองเราก็คงต้องมีการควบคุมให้ดีที่สุดนะคะเพื่อให้บริษัทเนี่ยมา turn around เร็วที่สุดอย่างที่เรียนแจ้งค่ะคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณบุษบงค่ะใน part ถัดไปก่อนที่เราจะไปต่อกันที่ part Q&A นะคะขออนุญาตมาอัปเดตให้กับนักลงทุนทุกท่านทราบนะคะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทมีทำ activity อะไรบ้างเพื่อจะหาลูกค้ารายใหม่ๆหรือจะได้แนะนำตัวซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้าได้รู้จักเราได้มากขึ้นนะคะก็เราก็มีการจัดอีเวนต์แล้วก็ทั้งงานสัมมนาเนี่ยหลายๆหลายๆโครงการเลยแล้วก็ในทุกบริษัทย่อยก็ มีการจอยเข้าไปใน activity ในแต่ละ forum ที่เหมาะกับตัวแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นทาง IIV เนี่ยได้ไปจอยกับทาง InsurX Forum นะคะเพื่อไปพูดคุยแนะนำตัวธุรกิจของตัวที่เป็นตัว InsurTech นะคะหรืออย่างตัวIIG เองก็ตามเนี่ยก็จะมีไปแนะนำตัวแพ็กเกจหรือว่า solution ที่เราจัดการทำอยู่เนี่ยกับทางงานของ Manu Talk 2025 นะคะก็เป็นการแนะนำตัวแพลตฟอร์มหรือว่าเข้าถึงลูกค้ารายใหม่ๆด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนถัดไปนะคะขออนุญาตขยับไปที่ใน part ของเป็น Q&A นะคะที่มีทางนักลงทุนเนี่ยส่งคำถามมาทางช่องทางออนไลน์นะคะ คำถามข้อแรกค่ะ จากรายได้ที่ลดลงถึง 40% ในครึ่งปีแรกมีรายได้มีแนวทางใดบ้างที่บริษัทวางแผนจะกระตุ้นยอดขายหรือฟื้นตัวในไตรมาส 3ปีนี้ได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็อย่างที่คุณชนกนันท์เพิ่งเรียนแจ้งไปเลยตาม present นี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือหนึ่งเหมือนกันนะคะที่บริษัทก็มีการออกไปจัดอบรมสัมมนาค่ะก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้บริษัทได้เจอกับ ลูกค้าเป้าหมายใหม่ๆด้วยแล้วก็ยังคงโฟกัสอยู่ในเทรนด์ธุรกิจที่คิดว่าสุดท้ายสามารถทำรายได้ได้ในอนาคตอย่างเช่น ESG นะคะบริษัทก็มีการส่งผู้บริหารไปร่วมสัมมนาตรงนี้นะคะเพื่อเปิดตลาดกับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเช่นเดียว
ค่ะคำถามถัดไปค่ะยอดขายจากธุรกิจเดิมที่เป็นกลุ่ม CRM ERP Outsourcing เนี่ยยังถูกกดดันอยู่มากผู้บริหารมีทิศทางหรือแผนเปิดตลาดใหม่หรือมีโซลูชันใหม่เพื่อเสริมรายได้เพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
ก็จากที่เรียนไปเมื่อกี้อาจจะมีเพิ่มเติมก็อย่างเช่นกลุ่ม Target ลูกค้าละกัน ก็อย่างปัจจุบันหรือในอดีตจะพบว่าจริงๆสัดส่วนลูกค้าเราคือเกือบทั้งหมดเลยก็จะเป็นลูกค้าภาคเอกชนณวันนี้เราก็พิจารณาในเรื่องของการขยายกลุ่มลูกค้าไปสู่ภาคราชการเช่นเดียวกันค่ะก็จะเห็นว่าอย่างไม่ใช่แค่เป็นบริษัท IIG เท่านั้นแม้แต่บริษัทลูกในเครือเรา ปัจจุบันก็เริ่มมีการพักงานที่เป็นหน่วยงานราชการ
อันนี้ขออนุญาตเสริมจากคุณบุษบงสักนิดนึงนะคะก็คือด้วยสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยมีความชะลอตัวลงไปนะคะทางเราก็ปรับตัวให้เข้ากับทางลูกค้าเหมือนกันอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยอาจจะมีความชะลอตัวในเรื่องปัจจัยลงทุนหรือการขยับขยายเพื่อลงทุนในเกี่ยวกับด้านซอฟต์แวร์หรือด้าน IT นะคะเราก็มีปรับตัวเรื่อง เกี่ยวต่างๆให้มันสามารถ ใช้บริการได้ง่ายขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะแล้วก็มีการสื่อสารกับทางลูกค้าไปด้วยตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ลูกค้ารายใหม่ๆมาได้ง่ายมากขึ้น คำถามถัดไปค่ะจะเป็นคำถามเกี่ยวกับต้นทุนแล้วก็สภาพคล่องของธุรกิจนะคะก็คือคำถามเนี่ยถามว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารไตรมาสล่าสุดเพิ่มขึ้นบริษัทมีแผนควบคุมต้นทุนหรือลดรายการค่าใช้จ่ายในไตรมาส 3อย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะจริงๆถ้าดูภาพรวม6เดือนก็จะพบว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจริงจากในเรื่องของการหาที่ปรึกษาในแง่ของการ หาแหล่งเงินทุนภายนอกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆณวันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงปลายๆไตรมาส2ที่ผ่าน เราก็พยายามพิจารณาการใช้จ่ายมากขึ้นรวมถึงมันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายพนักงานที่อาจจะอยู่ในฝ่ายของการที่ ออกไปเจอลูกค้าพัฒนา ตัว service ต่างๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีบ้างที่มีลูกค้ามีพนักงานส่วนหนึ่งที่จะต้องกลับมาใช้เวลาในการเรียนรู้ในเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งตรงนี้คือพอเนื้องานมันเป็นเรื่องของการ training หรืออะไรก็ตามแต่ค่ะตัวเงินเดือนที่เกี่ยวกับแผนกนั้นจากที่ปกติเนี่ยจะบันทึกอยู่ในต้นทุนก็จะต้องย้ายมาบันทึกอยู่ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการบริหารจึงทำให้ดูเหมือนกับค่าใช้จ่ายบ้านเราเพิ่มขึ้นแต่จริงๆนะวันนี้ทั้งสองเหตุการณ์ก็คือไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้แล้วฉะนั้นในช่วงไตรมาสที่3ที่4ก็คือว่าค่าใช้จ่ายบริหารเนี่ยเราจะอยู่ในระดับที่มากสุดก็คือใกล้เคียงปี2024ค่ะว่าแนวโน้มก็คือจะลดลงค่ะ
คำถามถัดไปค่ะสถานะหนี้สินและส่วนผู้ถือหุ้นเรื่องของ DE ratio นะคะเพิ่มขึ้นบริษัทมีแผนการระดมทุนหรือโครงสร้างทางการเงินระยะสั้นระยะกลางอย่างไรบ้างอันนี้อาจจะให้คุณบุษบงช่วยขยายความถึง ข่าวก่อนหน้านี้ที่ทางบริษัทมีการชี้แจงเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยเลย
ค่ะจริงๆถ้าเห็นข่าวที่มีการออกไป Public ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ โดยปกติเนี่ยสินเชื่อที่มาจากสถาบันการเงินของเราโดยหลักๆจะเป็นตัวสัญญาใช้เงิน ซึ่งเราก็มีการทำตัวสัญญาใช้เงินกับธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยกันค่ะหลายแห่ง แล้วก็ในระหว่างไตรมาสที่2ที่ผ่านมาก็จะเข้ารอบในการพิจารณาสินเชื่อประจำปีนะคะ ธนาคารหลายแห่งด้วยกันซึ่งในแต่ละธนาคารเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาการต่ออายุสินเชื่อให้หลักเกณฑ์ก็ไม่เหมือนกันทีนี้หนึ่งในสถาบันการเงินหนึ่งซึ่งณวันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจปีนี้อะค่ะที่มีความชะลอตัวค่อนข้างมากอะค่ะแล้วก็ประกอบกับอาจจะมีการดูจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของบริษัทช่วง 2-3 ปีหลัง จึงเหตุให้สถาบันการเงินแห่งก็ตัดสินใจที่จะไม่ต่ออายุตั๋วสัญญาใช้เงินให้แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือมีการเรียกคืนตั๋วสัญญาที่กำลังจะหมดอายุซึ่งในระหว่างที่กำลังจะมีการอนุมัติงบการเงินไตรมาสที่2เนี่ยก็คือผู้บริหารก็อยู่ในช่วงของการนำส่งเอกสารทั้งหมดให้ทางธนาคารแล้วเพียงแต่ว่ามันต้องมีกระบวนการของทางธนาคารเองเหมือนกันนะคะที่จะต้องเข้าไปขออนุมัติกับทางบอร์ดของธนาคารซึ่งระหว่างทางมันก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาก็จะไปค่อมในช่วงที่เราต้องมีการอนุมัติงบการเงินพอดี ก็ไม่ทันแต่ว่าทั้งนี้ก็คือเราก็รีบ take action กันเร็วมากเพราะว่าจริงๆหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะวันที่21สิงหาก็คือทางแบงก์ก็อนุมัติออกมาเรียบร้อยให้เราขยายระยะเวลาการชำระเงินก้อนนี้ได้ถึง31ตุลาคม โดยที่อยากจะชี้แจงว่าจริงๆในตัวสัญญาใช้เงินทั้งหมดที่บริษัทมีเฉพาะ IIG เนี่ย280ล้านนะคะตัววงเงินที่มีประเด็นจะต้องขยายระยะเวลามีจำนวนเงินเพียง25ล้านซึ่งคิดเป็น 10% ของทั้งหมดในขณะที่ถ้าดูตามหมายเหตุประกอบงบการเงินค่ะก็จะพบว่าจริงๆถ้าเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งอื่นก็คือยังคงให้เราสามารถโลตั๋วสัญญาใช้เงินได้ตามปกติไม่มีประเด็นอะไรค่ะแล้วเราก็คาดการณ์ว่ายังไงภายใน31ตุลาคมที่จะถึงนี้คือตามแผนที่เรานำเสนอธนาคารไปเพื่อให้ขยายระยะเวลาเรามีเงินที่สามารถนำมาใช้ชำระในส่วนของตัวสัญญาใช้เงินตัวนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็ ทิศทางการดำเนินงานในอนาคตค่ะ ทางผู้บริหารเนี่ยมองความเสี่ยงเพิ่มเติมจากสภาวะเศรษฐกิจการลงทุนของลูกค้าปรับตัวอย่างไรบ้างและจะรับมืออย่างไรให้ธุรกิจเติบโตในครึ่งปีหลังค่ะ
ก็จริงๆเราก็เรียนแจ้งไปแล้วว่าตอนนี้ก็พยายามขยายฐานลูกค้าอย่างเช่นมองว่าถ้าช่วงนี้ภาคเอกชนชะลอการลงทุนใน ธุรกิจ IT ด้าน IT หรือว่างานอะไรที่มีมูลค่าสูงว่าจริงๆในภาคราชการหรือรัฐบาลยังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านเทคโนโลยี เราก็พยายามขยายสโคปงานมาโฟกัสที่หางานลูกค้าในส่วนภาคราชการมากขึ้นแล้วก็ส่วนหนึ่งจริงๆด้วยสัดส่วนรายได้ recurring income ของ ก็ยังคงเป็น 70% ของรายได้ทั้งหมด ทีนี้ส่วนหนึ่งที่เราทำควบคู่ไปกับการหารายได้เพิ่มก็จะเป็นเรื่องที่ต้องพยายามลดต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายซึ่งทุกวันนี้จริงๆถ้าดูภาพในรายไตรมาสโดยที่ไม่รวมรายการพิเศษอื่นๆที่เกิดขึ้นนะคะถ้าดูแต่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ Operation จริงๆจะพบว่าเรา improve ในเรื่องของ GP ขึ้นในทุกๆไตรมาสเลย
ค่ะ คำถามข้อถัดมาค่ะจะเป็นถามเรื่องของ หลังจากการลดสัดส่วน Lansing เนี่ยบริษัทมีผลกระทบทางบัญชีอย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าในแง่ของตัวเลข Consolidate มากกว่าเพราะว่าอย่างตัวเลขเปรียบเทียบที่แจ้งไปก็จะพบว่ารายได้ในของปี 2025 นะคะก็จะมีส่วนตัวเลขของ Lansing เนี่ยเข้ามารวมถึงแค่ช่วง2เดือนแรกก่อนที่จะ มีการอนุมัติเพื่อลดสัดส่วนฉะนั้นใน4เดือนที่ผ่านมาของ 2025 เนี่ยตัวทุกบรรทัดในงบกำไรขาดทุนเลยไม่ว่าเป็นตัวรายได้ค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆรวมถึงกำไรสุทธิตรงนี้ไม่ได้รวม Lansing แล้วว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบในธุรกิจแล้วก็โดยเฉพาะในลักษณะธุรกิจของตัว Lansing เอง จริงๆตัวอัตรากำไรขั้นต้นกับตัว Net Profit Margin อาจจะไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์สูงเท่ากับธุรกิจที่เป็นการ implement งาน Service CRM หรือว่าตัว ERP อยู่แล้วค่ะฉะนั้นพอดู Bottom Line หรืออย่าง GP เมื่อกี้ที่เราถอดตัว Lansing ออกมาเราจะพบว่าจริงๆ GP เราก็ยังคงทำได้ตามมาตรฐาน
ค่ะคำถามข้อสุดท้ายค่ะจะสอบถามเรื่องแนวโน้มงบ Q3 ของปีนี้ว่าจะพลิกกลับมากำไรไหมอันนี้อาจจะขออนุญาตนะคะว่าสำหรับงบใน Q3 เนี่ยอาจจะชี้แจงไม่ได้นะคะแต่ว่าสำหรับในส่วนของเป้าหมายของบริษัทยังคงยืนยันเป้าเดิมนะคะคือบริษัทอยากจะกลับมา turnaround ให้ได้ภายในเร็วที่สุดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขอให้ทางนักลงทุนนะคะสามารถติดตามข่าวสารได้จากทางช่องทางของบริษัทนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือช่องทาง Facebook นะคะหรือสำหรับท่านใดที่มีคำถามต้องการจะซักถามบริษัทเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสแกน QR Code ที่เป็น Line Official ของบริษัทนะคะแล้วก็สอบถามเข้ามาในช่องทางนี้ได้เลยค่ะทางทีมงานของบริษัทเนี่ยก็ยินดีจะตอบคำถามกับนักลงทุนทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อยสำหรับข้อมูลที่จะนำเสนอนะคะถ้าท่านใดอย่างที่เรียนไปก็คืออยากมีข้อซักถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อที่บริษัทได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ